ครับผมผมผอต้นครับก็มาดูกัน นะครับว่าสิ่งที่เราเห็นอยู่นี้คืออะไรนะครับ ข้างบนจะเป็นใบไม้ที่ยังไม่เปื่อยยุ่ยนะครับ นี่คือรากดินนะครับไส้เดือนนะ แล้วกวาดลงไปก็จะเป็นปุ๋ยหมักนะครับ นี่คือคอกประมาณ สามคูณสามเมตรนะครับล้อมต้นไม้นะครับเรากวาดไว้เมื่อประมาณ ช่วงมกราคมกุมภามีนานะครับ ของปีหกหกนี่แหละครับก็จะครบปีพอดีแหละ ครับกวาดลงไปเห็นไหมครับ ทุกท่านครับ ท่านผอท่านคณะครูนะครับ ที่เห็น ใบไม้ตามเรียนเผาทิ้งควันขโมงโฉงเฉงนะครับ มันไม่ใช่ สิ่งที่เราจะทำนะครับไม่ โอ้โหนี่น่ากินมากเลยนะครับ ผู้ย่อยสลายอันดับ ที่สามนะครับ อยากให้ทุกโรงเรียนนะครับ ดูแลเรื่องใบไม้ โรงเรียนที่มีนักการขยันนะครับ ก็ดูแลเรื่องใบไม้ทำคอกใส่แล้วก็กวาด นั่นคือทองคำนะครับ ครับที่หนองพวงใหญ่เราก็ ใบไม้คือทองคำ นะครับ หนึ่ง ไม่ต้องเผาลดมลภาวะนะครับ สองแล้วก็เรามาทำปุ๋ย เราก็ จะเพิ่มมูลค่านะครับ ใบไม้ไม่ใช่สิ่งที่เป็นขยะนะครับ มันก็คือทองคำดีๆนี่มันก็คือ วัตถุดิบที่ทำปุ๋ยปุ๋ยหมักนะครับ
Yes.
โรงเรียนไหนทำได้ ติดต่อผมมาได้นะครับ ที่หนองพวงใหญ่ผอนักคิดเบยผอต้นกับศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เราจะตามไป เอื้อ เอื้อ